คอกน้องงัวมันก็ห่างเหลือเกินแล้วเราก็ต้องมาตัดซ่อมแซมใหม่ เพราะว่าก็บ่มีคนเฮ็ดให้ได้ออนจันดีแก้วก็ต้องมาตัดเองทำเองทุกอย่างนะคะเพื่อนๆของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่ค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมเนาะแม่ยุค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคาออนจันดีแก้วถ่ายคลิปอยู่ก็จะมีเสียงรถผ่านมา เสียงรถเขาไปตัดหญ้าเหมือนกันพี่น้อง เขาก็ตัดหญ้าเหมือนกันจะตัดไม้ยูคานี่ อ้อมคอกน้องงัวอีกจ้ะ พี่น้อง ตัดอ้อมคอกน้องงัวอีกรอบก่อน เพราะว่าของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่ค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ คอกน้องงัวจ้าจะตัดออนจันจะมาตัดจ้ะ ถ้าออนจันตัดเราจะไป เฮ็ดคอกงัวนะคะ ต้นยูคาอันนี้ต้นมักซิดาค่ะพี่น้อง โอ้มีลูกอยู่เด้ มักซิดาขึ้นบ้านจะโอเคมากเลยจ้ะ ถ้าฝนตกลงมาออนจันจะโอเคมากเลย ออนจันร้อนจ้ะพี่น้อง ร้อนจริงๆค่ะ มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ แต่ไม่แก้วก็ จะประมาณหนึ่ง มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ แต่ไม่แก้วก็ จะประมาณหนึ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคานะคะ ต้นยูคาของออนจันดีแก้วออนจันดีแก้วจะพามาตัดนะจ้า เราจะตัดไปให้คอกงัวเนาะ เราจะพามาตัดนะคะต้นยูคาของเรานะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคา เสร็จออนจัดกะจีอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีกรอบนึงเนาะ ฮ้อนเหลือเกินพี่น้องฮ้อนเหลือเกินอยากให้ฝนตกมาแห้งเนาะ ถ้าฝนตกลงมาคง ในยูคาจ้ะ จะตัดเห็ดคอกงัวเด้อพี่น้อง จะตัดรอบดีแก้ว จะหมดหลายหลายพี่น้องเนาะ นะคะออนจันดีแก้วก็พามาเยี่ยมมาชมเนาะ พามาถ่ายคลิป บ้านจานี่มักซีดาพื้นบ้านเพิ่นมีลูกอยู่จ้าพี่น้องนี่ เห็นบ่ จะโอเคมากเลยจ้ะ ถ้าฝนตกลงมาออนจันจะโอเคมากเลย ออนจันร้อนจ้ะพี่น้อง ร้อนจริงๆค่ะของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่ค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ จันดีแก้วก็ จะประมาณนี้ เพิ่นมีลูกอยู่จ้ะ มีหลายลูกอยู่เด้ โอ้มีเยอะเหมือนกันนะคะ มักซีดาพื้นบ้านจ้ะ ออนจันดีแก้วจะมาออนจันดีแก้วถ่ายคลิปอยู่ก็จะมีเสียงรถผ่านมา เสียงรถเขาไปตัดหญ้าเหมือนกันพี่น้อง เขาก็ตัดหญ้าเหมือนออนจันของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่ค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ เสียงรถมานะเป็นเสียงรถติดค่ะ นะคะ ต้นยูคาของออนจันดีแก้วออนจันดีแก้วจะพามาตัดนะจ้า เราจะตัดไปเฮ็ดคอกงัวดีแก้วจะหมดหลายหลายพี่น้องเนาะ นะคะออนจันดีแก้วก็พามาเยี่ยมมาชมเนาะ พามาถ่ายคลิป เราจะไป เฮ็ดคอกงัวนะคะ ต้นยูคาอันนี้ต้นมักซิดาค่ะพี่น้องโอ้มีลูกอยู่เด้ มักซิดาพื้นบ้าน มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ จันดีแก้วก็ จะประมาณนี้ เสร็จอันจัดกะจะอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีกรอบนึงเนาะ ฮ้อนเหลือเกินพี่น้องฮ้อนเหลือเกินอยากให้ฝนตกมาแห้งเนาะ ถ้าฝนตกลงมาคง คอกน้องงัวมันก็ห่างเหลือเกินแล้วเราก็ต้องมาตัดซ่อมแซมใหม่ เพราะว่าก็บ่มีคนเฮ็ดให้ได้ออนจันดีแก้วก็ต้องมาตัดเองทำเองทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจะโอเคมากเลยจ้ะ ถ้าฝนตกลงมาออนจันจะโอเคมากเลย ออนจันร้อนจ้ะพี่น้อง ร้อนจริงๆค่ะล้อมคอกน้องงัวเนาะ คลิปออนจันดีแก้วก็จะมีเสียงรถเด้อเพราะว่าติดถนนค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่ค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ เสียงรถมานะเป็นเสียงรถติดค่ะ สวยงามบ่ค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะ ต้นยูคาออนจันดีแก้วออนจันดีแก้วจะมาตัด เพิ่นมีลูกอยู่จ้ะ มีหลายลูกอยู่เด้ โอ้มีเยอะเหมือนกันนะคะ มักซีดาพื้นบ้านจ้ะ ออนจันดีแก้วจะมา สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคาล้อมคอกน้องงัวเนาะ คลิปออนจันดีแก้วก็จะมีเสียงรถเด้อเพราะว่าติดถนนค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะคอกน้องงัวจ้าจะตัดออนจันจะมาตัดจ้ะ ถ้าออนจันตัด ของออนจันดีแก้วก็สวยสวยจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามบอกค่ะคลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ ดีแก้ว เป็นหมดหลายหลายพี่น้องเลย นะคะออนจันดีแก้วก็พามาเยี่ยมมาชมเนาะ พามาถ่ายคลิป คอกน้องงัวมันก็ห่างเหลือเกินแล้วเราก็ต้องมาตัดสอมแทนใหม่ เพราะว่าก็บ่มีคนเฮ็ดให้ได้ออนจันดีแก้วก็ต้องมาตัดเองทำเองทุกอย่างนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคาออนจันดีแก้วถ่ายคลิปอยู่ก็จะมีเสียงรถผ่านมา เสียงรถเขาไปตัดหญ้าเหมือนกันพี่น้อง เขาก็ตัดหญ้าเหมือนออนจันดีแก้ว เป็นหมดหลายหลายพี่น้องเลย นะคะออนจันดีแก้วก็พามาเยี่ยมมาชมเนาะ พามาถ่ายคลิป มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ จันดีแก้วก็ ประมาณหนึ่ง จะโอเคมากเลยจ้ะ ถ้าฝนตกลงมาออนจันจะโอเคมากเลย ออนจันร้อนจ้ะพี่น้อง ร้อนจริงๆค่ะ มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ จันดีแก้วก็ ประมาณหนึ่ง มันดุดเนาะ ตัวมันจะออกคอกนะคะ จันดีแก้วก็ ประมาณหนึ่ง พี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมเนาะแม่ยูคาเราจะไป เด็ดคอกงัวนะคะ ต้นยูคาอันนี้ต้นมักซิดาค่ะพี่น้อง โอ้มีลูกอยู่เด้ มักซิดาขึ้นบ้านเพิ่นมีลูกอยู่จ้ะ มีหลายลูกอยู่เด้ โอ้มีเยอะเหมือนกันนะคะ มักซิดาพื้นบ้านจ้ะ ออนจันดีแก้วจะมาตอกน้องงัวจ้ะจะตัดออนจันจะมาตัดจ้ะ ถ้าออนจันตัดบ้านจ้านี่มักซิดาพื้นบ้านเพิ่นมีลูกอยู่จ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ เดตัวนี้ให้เพิ่นจะตัด ได้อยู่ค่ะ เฮ็ดคอกงัว ตัดเฮ็ดคอกน้องงัวเนาะ เพราะว่า สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะออนจันดีแก้วจะพามาตัดไม้ยูคาเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ยูคา ไม้ยูคาจ้ะ จะตัดเห็ดคอกงัวเด้อพี่น้อง จะตัดรอบคอก สวยงามบ่ค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะ ต้นยูคาออนจันดีแก้วออนจันดีแก้วจะมาตัด ดีแก้ว จะหมดหลายหลายพี่น้องเนอะ นะคะออนจันดีแก้วก็พามาเยี่ยมมาชมเนาะ พามาถ่ายคลิป กับพี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะแม่ยูคาออนจันดีแก้วถ่ายคลิปอยู่ก็จะมีเสียงรถผ่านมา เสียงรถเขาไปตัดหญ้าเหมือนกันพี่น้อง เขาก็ตัดหญ้าเหมือนกันนะคะ